คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยราคาปาคัสตอมครับ เว็บจำหน่ายอุปกรณ์บีบีกันส่งตรงจากอเมริกามีทั้งปืนสั้นปืนยาว ใครหาสินค้าอะไรอยู่สามารถสั่งซื้อได้จากผมเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ สามารถทักแฟนเพจ xcrosz มาได้เลยครับ โอเคครับ เจ้าปืนพกตัวนี้นะครับ ก็คือโตเกียวมารุอิไฮคาปาในขนาด สี่จุดสาม ตัวที่ผมใช้ก่อนหน้านี้สีดำทองเนี่ยเป็น ห้าจุดหนึ่ง แต่อันนี้ก็คือลองซื้อ สี่จุดสาม มาเล่น แล้วก็เราไม่ใช้อะแดปเตอร์ที่ต่อกับ เอ็ม สี่ กับถัง เอช พี เอ แล้วผมเปลี่ยนมาเล่นในระบบ magazine นั่นเอง magazine ตัวนี้ที่ผมเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งพังอยู่ก็คือตัวเนี้ยตัวตอกวาล์วมันมีปัญหานะครับ ยังไม่ได้ซ่อมเลยคุณเห็นปะปกติแล้ววาล์วอ่ะมันกดปุ๊บมันจะต้องเด้งออกมาเลยถูกปะแต่อันเนี้ยพอกดปุ๊บ มันเห็นปะมันแปลกๆนะครับ ก็คือตัววาล์วเนี่ยมันเสียยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนเลย เท่ากับว่าในการลงสนามวันนี้ก็จะมีแค่ สาม ตัวนะครับ magazine หน้ากล่องเขาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือหน้ากล่องนะครับ ผมซื้อมือสองมาในราคา สองพันห้าร้อย นะครับ ไฮคาปา Custom Dual Stainless ซึ่งแรงถีบเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ก็ได้ความสะใจเลย ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรไปมากนะครับ ก็มีเปลี่ยนท่อ fix นะครับ แล้วก็เปลี่ยน guide rod นะครับ ที่เหลือก็เดิมๆเลยครับ แต่เดี๋ยวเราแต่งเพิ่มแน่นอนนะครับ ของจากราคาปายังไม่มาส่ง ในคลิปหน้าเรามีแต่งปืนแน่นอน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมท่อมันยาว เพราะว่าท่อเนี่ยมันเป็นของขนาด ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือขนาดตัวดำทองที่ผมเคยใช้ แต่ว่าปืนตัวนี้มันเป็น สี่จุดสาม ท่อมันเลยยืดออกมา ที่ผมเปลี่ยนให้มันยืดออกมา เพราะว่าอยากได้ท่อที่มันยาวขึ้นจะได้ยิงได้ไกลขึ้นนะครับ และเวลาเราใส่ตัว เอ่อ tracer เข้าไป มันก็ซ่อนพอดีนะครับ ออกมาไม่น่าเกลียด ที่ผมเปลี่ยนมาเล่นในระบบแก๊ส magazine เพราะว่าอยากจะได้ความสมจริงเพิ่มมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าการแบกถัง เอช พี เอ มันดูแบบว่ามันไม่สมจริงนะครับ ผมอยากได้ความสมจริง นี่ก็เลยซื้อ magazine มาเพิ่มนะครับ นี่ใส่ magazine เล่นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ากระสุนหมดมันก็จะค้าง แต่ว่าในคลิปเนี่ยมันไม่ค้างเพราะผมใส่ยาง buff เข้าไป แต่ตอนนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ยาง buff แล้ว รู้สึกว่าใส่ยาง buff แล้วแบบมันไม่ค่อยถูกใจ เดี๋ยวค่อยไปแก้ใหม่ ตัวปืนทำออกมาได้ดีเลยนะครับ จับเหมาะมือน้ำหนักไม่เยอะนะครับ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนสไลด์มันจะเบาขึ้นอีกนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปเนี่ยผมเอาไปทำ stripping นะครับ ทำลายให้มันแบบว่าดูสวยๆหน่อย วันนี้เราจะเอากระบอกเนี่ยลงครับทุกคน ส่วน magazine นะครับหนึ่งตัวเนี่ยบรรจุได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัด นั่นหมายความว่ามี สาม ตัวก็ได้ประมาณ เก้าสิบ กว่านัด จากเมื่อก่อนที่ผมเล่น เอ็ม สี่ magazine หนึ่งจุได้ สองร้อยห้าสิบ นัด พกลงไป สาม magazine ก็ ห้าร้อย กว่านัดใช่ป่ะ อันนี้เหลือแค่ เก้าสิบ นัดครับ มาดูว่าวันนี้ผมจะเล่นได้ไหม จากที่ลองไปเล่นมานะครับ หนึ่งราวต้องออกมาเติมกระสุนตลอดเลยนะครับ มันช่วยไม่ได้เนาะ magazine มันจุได้น้อย แต่ถ้าอยากได้ความสมจริงมันก็ต้องประมาณนี้แหละครับทุกคน ผมว่ามันจะทำให้เราเล่นสนุกขึ้นนะ เวลายิงก็ต้องคิดนิดนึงแบบยิงสแปมมั่วซั่วไม่ได้ เอาแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับว่าในสนามจะเป็นยังไง
Go right.
Yep.
I'll go left.
Middle, middle.
เรียบร้อยแล้วเพื่อนยกมือแล้วอย่าซ้ำนะครับดูสัญญาณมือให้ดี
Bang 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 bang.
ต้องหันมองแล้วตรงเนี้ย
โดน โดน
โดนยิงแล้วกลับไปเริ่มใหม่เลยครับโดนยิงแล้วกลับไปเริ่มใหม่
On your left, on your left.
ก่อนยิงดูแถบสีหน่อยก่อนยิงดูแถบสีหน่อย
No, no, I'm not die yet.
เช็คแถบสีสัญญาณมือให้ดีครับระวังยิงพวกเดียวกันเอง ขอมาเช็คนะ
Bang, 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 bang.
ไฟเกิดอยู่ไอ้ยิงแล้วกลับไปเกิดได้นะยังกลับไปเกิดได้ พวกเดียวกันโดนเราก็นะพวกเดียวกันโดนก็นะระวังด้วย ดูแถบสีสัญญาณมือให้ดีครับ
ผมสีเขียว
เอาโถเอ้ย
อ่า
ไปครับเรา
หน้าขวามีหน้าขวามีโจโจอี้หน้าขวามี
โดนมาโดนมาพูดกันก็นับเลยนะพูดกันก็
No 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 friend friend โดนแล้ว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  no no โดนโดน
ไม่ทันเล่นต่อครับเล่นต่อเล่นต่อโดนยิงก่อนครับโดนยิงก่อนไม่ทัน
ชนะพอดี
เมื่อกี้คิดว่าเพื่อนตกไปแล้ว
วิ่งตามแทบไม่ทัน
ผมรู้สึกว่าปืนมันยิงไม่ค่อยดีเลยครับ เห็นไหมครับว่านัดแรกมันไม่ออก แล้วก็บางลูกมันก็ยิงย้อยด้วยครับสงสัยต้องแก้เยอะเลย
You got hit?
โอเคครับ โดนมาโดนมาโดนนะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โดน โดน
บนหอโดนแล้วบนหอโดนแล้ว